ก็สบายดีพี่น้องกับสบายดีเบิดทุกหม่องทุกคน มาพบมาเพาะกันอีกแล้วพี่น้องกับสองสาวนางยามสาวๆพี่น้องสิอ่อนสิไปเฮ็ดเวียกเคลื่อนดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปกันเบิดบ้านเลยพี่น้อง บ่าวหมุงกับแม่ไปก่อนแล้ว อนางมาหลังๆพี่น้องเอ้ย เพื่อล้างถ้วยล้างบวงให้อยู่ ให้กินว่าให้บ่าวแม็กแล้วจังได้ไปพี่น้อง <coughs> โอ้ย คันคอมีแต่ ไอพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเมื่อคืน ว่าง่ายๆก็คือญาติกันนั่นแหละพี่น้องเฮือนดีก็ ก็สิได้ไปหมดบ้านเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นพี่น้องทางแม่เนาะ คนที่เสียชีวิตก็คืออ้ายเจ้านางนะพี่น้อง ไปพบไปพ้อกันอยู่งานเลยพี่น้องบัดนี้ ซอยงานพี่น้องเอ้ย
เออต่อไปฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล
ปลาเถอะตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งเก้า
โอ้ยหกกับเก้ามันก็
ฮัลโหลฮัลโหล
เป็นสิบห้าเลย
เอาเนาะถือว่าเมื่อนี้
แล้วก็ใส่หก หกพอเก้าพอแล้วก็
เออก็ถือว่าพี่น้องเฮาถือว่าญาติพี่น้อง
จะยากเกินไปเออ
เออที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะหรือว่าเพื่อนมิตรสหายเนาะ เออถือว่าก็ได้มาร่วม
จะแผนกจัดพักน้อง
เออในงานเนาะ เออถือว่างานศพเออของของชาวโบเนาะเออผู้เป็น
ยัง ยังเบิดสอง
ลูก เออหรือว่าเป็นหลานเนาะ
ยังพันหลายล่างเขาเจ้า
เออเนาะเออถือว่าที่ได้ล่วงลับไปแล้วพี่น้องเฮาในเวลาเจ็ดโมงสิบห้าเออนาทีเนาะเออถือว่าในเมื่อวานนี่แหละเนาะ เออเอาถือว่าเมื่อนี้เนาะกระทั่งเออหน่วยเออประกันภัยเฮาเออเนาะถือว่า
สวยกันจัดการ
แต่ละครอบแต่ละครัวเฮาก็ถือว่า
จัดเต็นท์พี่น้องกลางเต็นท์
เออเอามาเออเสียให้มันสำเร็จเนาะ เออเพราะว่าเมื่ออื่นเนาะถือว่าเป็นงานฌาปนกิจศพ
โอ้
เออของเพิ่นเนาะเออถือว่ามื้อนี้ก็ เออบรรดาพี่น้องเฮาเนาะมาแล้วเออถือว่าทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮานี่ก็ถือว่าเออก็ได้
โอ้ <coughs> อยู่ๆก็มาเป็นไอพี่น้องเลย เป็นเมื่อคืนนี่
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ฮักมาสอนงานพี่น้อง
เออเอาซองนี่มูบุญมูกุศลนำเลยเด้อพี่น้องเฮาเนาะ
มาสวยงาน โซซีมือตำบักหุ่งบ่
เออบ่ให้ว่ากันเนาะเออบ่หอบเรือนหอบซ่านบ่
เออ
เซฟตำบักหุ่งบ่นี่นะ
ว่าบ่แม่นเนาะ เออเองใส่ความ
มีสัญญาณตัวนี้นะ
ฮะ
สะดวกเนาะให้แก่ทางเจ้าภาพเออเจ้าศรัทธาของพวกเฮาเนาะ
อันยังอะน่ะ เออ ตัดต่อคลิป ได้อยู่
เออถือว่าให้ความสะดวกเบิดทุกอย่างพี่น้องเฮาเนาะ
แต่ว่าลงคลิปมันสิลงบ่ได้สัญญาณมันบ่แห้ง
เออเอาถือว่าพี่น้องเฮาก็ถือว่าได้
ผู้เขาบ่ออก
เออมีปัจจุปัจจัย
ทง
เออเนาะถือว่าก็ได้น้อมนำมาเนาะเพื่อเอ่ออุทิศบุญกุศลเนาะนี่ก็
ผู้สาว
เออไปสองแล้วนี่เนาะเนี่ย
สาวล่างพัก
เมื่อวานเมื่อคืนนี่ผู้นึงนี่เนาะผู้นี้ก็ผู้นึงอีกนี่เนาะถือว่าพลเมืองเออของบ้านเฮานี่ก็เออลบลงนี่เนาะเออเอาจังใดก็ถือว่าพวกเฮาพี่น้องเฮาก็
ล่างงามๆเลย คือเจาะแต่ว่าบ่ล่างกันเนาะ
เออความตายเนาะเออมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนั่นแหละเนาะแต่ละ คนเออถือว่าบ่มีไฟปราศจากได้ เนาะ เออเอาถือว่าช่วยกันเนาะเออปัจจุบันนี้ทางทีมงาน เออทางกับคุณเนาะพอที่เขาถือว่ากำลังเออจัดแจงสถานที่เออที่สั้นถือว่ามีอย่างกาเออช่วยกันเด้อพี่น้องเฮาเนาะ
เออกันเออเป็น
เอองานนี้
ในงานพี่น้อง
ถือว่าบ่ว่าแต่เคย <laughs> เออถือว่าใครเห็นอยู่บนใดก็แม่นช่วยกันโลดเนาะเออถือว่ามันเป็น งานที่ว่าสำคัญอันหนึ่งเนาะเราต้องได้ เออ ช่วยเหลือกันพี่น้องเฮาเนาะ เออสุดช่วยกัน
อ้าวน้องดีแท็กมานั่งลี่กินข้าวอยู่พี่บ่
อันนี้ เอาถือว่าเนาะวันนี้กระทั่งครูบาอาจารย์เฮาก็จะได้มา
น้องดีแท็กกับน้องโอม
เออสันเพลหรือว่ามาให้บุญเนาะเออเพราะว่าอีกใส่เรียกงานมื้อนี้ก็เอออีกใส่ฮิตของประเพณีเฮานี่ก็บางบ้านก็ได้เอาพระลงนี่เนาะเออเพราะว่าถึงปีถึงเดือนนี่เนาะเออมื้อนี้ถือว่าก็เป็นมื้อสังขารหลวงพี่น้องเฮาเนาะวันที่สิบ
หิวข้าว ยังว่ามื้อเดียวกันสองงานสามงาน
สามเนาะเออถือว่ามื้อนี้ก็เป็นสิบสองค่ำแน่นอนเป็นสิบสองค่ำเดือน
ทางน้องซิโน่แน่เนาะ
เออห้าพี่น้องเฮาเนาะเออถือว่าเป็นมื้อสังขารหลวง
ทางน้องซิโน่กับพี่น้องบัดนี้ จักก็เลยว่าญาติมาทางนี้ให้พ่อไปซะทางนั้น เออใคร
หืม
เฮาปีนข่าวแล้วเฮาไปเชยเฮาลืมสวย
อืมไม่มีความรับผิดชอบเลย
ใคร อะใคร
หืม
บ้านที่เจ้านั้นปิ้นหัวขึ้น
กินหัวขึ้นยัง
เล่นปิ้นหัวลง
แจ็คแล้วขอพูดแต่ว่าเขาเอาควงเฮือน
เอาล่ะ
ปินหัวเขาลงบ่เดี๋ยวนี้
เอาถือว่า
ปิ้นหัวขึ้น
ปินหัวขึ้น
มือแจ้งการเตือนเลยเด้อบรรดาญาติพี่น้องเฮาถือว่ามาห่วงใส่
แต่ปิ้นหัวขึ้นแต่ว่าจูดทูบอยู่ทางเทิง
แจ็คแล้วเขาก็บ่ฮู้จัก
บาตรน้ำกันมือเออต่อมานี่ก็เป็นทานมอน
แม่มากินทานนำ
เออพร้อมด้วยครอบครัวบริโนทางใหม่ทางของมีเก้านี่แหละเออกับประกอบส่วนเป็นทางด้านเงินสดเนาะเออก็มีมูลค่าสองร้อยบาท
แม่เพิ่นมากินทานนำ
เออต่อมาก็เป็นเรื่อยไกลเนาะยู
มากินทานนำคน
เอสเอ เนาะเออทางอเมริกาเฮาเออถือว่ากระนึงร้อยดอลเนาะเออแต่เงินขึ้นกูเมื่อนี่ก็ตกอยู่สามพันฝ่ายพี่น้องเฮาเนาะเออเอาอันนี้ถือว่าในนามพี่น้องเฮาที่มาช่วยเหลือและก็ทางเหตุต้นแน่เออต่อมาก็เป็นพอฝ่ายนี่เนาะเออทางพอฝ่ายเฮา
เสียชีวิต
เออทางหน่วยสินทรัพย์ทองสว่างก็คือเออพวกเรานี่ก็เป็นลูกเพิ่นลูกเทียนเพิ่นนี่แหละก็บ่ได้ปาคือกันเนาะเออถือว่าก็ได้เออมาแบ่งเบาเออใน
ยาซ่องไปเอาในนางนางบนแต่งเขาไปเอาในซ่องหนึ่งมึงจะเอามาไปตูนรถเอาไปหัน ยาซ่องน่ะ สิมาใส่ในบ้างแลเฮาสิเห็ดใส่ยาคู่เนี่ยเป็นยาซ่อง
เอองานเนาะก็ถือว่ามีมูลค่าห้าหมื่นกีบห้าหมื่นกีบเด้อเออ
เอามาแล้ว เขาสิเห็ดแต่งไว้ บ้างเขาแหละ
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ตัวห้าสิบพันนี่ผู้ค้าได้หับนี่
เอายาซ่องเอาบ่ต้อง
เออถือว่าอ่านปากน้ำโพเลิศ
บ่ต้องเอาไปเส้นมาโลดแดง
เออจะหน่อยที่มาถามเอาเงินน้ำพอบ้านนี่ก็ได้ได้เนาะเออลูกตายได้ เออเอาอันนี้ถือว่ามีอย่างกับมาประกอบส่วนน้ำกันเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดต้นนำพี่น้อง
กินหมากกอกยาเด้
เอา เออไผมาทางในที่ว่ามีแนวมาประกอบส่วนกับมาเสนอทั้ง
อันนี้นะสิเป็น
ฮะ
พี่นำเด้ออากาศลงแล้ว
พี่น้องทั้งแม่พี่น้องเอ้ย
เอามีแต่ยาซ่องบ่
ได้อย่างมาเนาะ
เป็นอ้ายสาวนาง
เออวางลงนี่ผู้
บ่ใส่เก
พี่น้อง
ขาแยก
มหมาก
ผู้ที่เสีย
เห็นนี่
บ่
ชีวิตนะคืออ้ายสาวนางพี่น้องเอ้ย
คือ เออเนาะ เออผู้ทอด
ลูกลุงเนาะ
เนาะเออว่าจักนี่ถือว่าก็มีแป้งมีกับแป้ง
ลูกลุงลูกป้า
ไปกะสีเนาะพี่น้องท้าวโบ
นี่ประมาณหนึ่งกิโลบ่นี่เนาะเออก็จะมีแป้งนัวแน่
อยู่ช่องท้าวควันแล้วก็ช่องทุกๆคนเนาะที่ยูทูบและบ่าวบอย
เออมาช่วยเหลือในการในงาน เออคือว่าเพื่อใส่ใจหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละเนาะก็แม่นบ่เพ่งก็เป็นครัวเออใส่ลาบใส่หยังเนาะก็มีที่เป็นแป้งนัวแน่เออที่ท่านถือว่าไปมีหยังมาช่วยเหลือก็แม่นมาเออทางพี่ก็ได้เด้อเพราะว่าช่วยเหลือแล้วก็มาเนาะเพราะว่าเราก็จะได้เออมาให้พี่น้องเขา
ไปก็เห็นอยู่ดอกพี่น้อง
เอาท่านถือว่าผู้ที่สิบสามเนาะอันนี้ก็แม่เนาะเออสร้างน้อยนี่เนาะเออถือว่าเพิ่นก็ได้เออเห็นต้นนี่น้ำล้างนี่คือเท่าโก้
เพิ่นเฮ็ดต้นน้ำหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง มามุมพี่น้องเอ้ย
เออ เอาแม่มายังเสียเงินมาให้บ่เนี่ย
พักยังมาแล้วอยู่
<laughs> ไม่
โอ้ยหมาตัวนี้ก็จะแม่นมานอนขาเทลาย ผู้สาวเด็ดผักหอม ป้าป่าว่ามาอยู่มุมอยู่ป่าว่า
โดย
ออกจากอันหมู่ออกจากกินท่ามาอยู่พี่มาอยู่กับเจสาย สัญญาณก็บ่อยากมี
สัญญาณอืด
ลงคลิปกันยาก
สมัครเดือนละแสนก็
เอาเนาะอันนี้ถือว่าได้นามผู้ที่สิบสี่พี่น้องเฮากาแม่เตียงครับเออทองสวัสดิ์เนาะพร้อมด้วยครอบครัว
ขนาดอยู่ในเฮือนยัง บ่อยากอันนั้น
เออถือว่ากาได้น้อมนำมาเนาะเออพร้อมด้วยเครื่องใช้ยธาตุต่างๆเออเพื่อมาเออกินทานในงานหรือว่าประกอบส่วนเนาะเออกานอกนั้นถือว่าก็ได้มีต้นกระพึกเนาะเออหนึ่งต้นเออก็มีปัจจัยหนึ่ง
ผู้จะออกมาทงผู้ ป้าโต กินชุนทางเถอะวะ ป้านน่ะสิให้ข่อยผู้อ้ายไป
ร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเด้อทางครอบครัวแม่เตียงครับทองสวัสดิ์เนาะเออก็ได้เห็นน้ำล้านคือเท่าโบนี่แหละเนาะเออก็ถือว่าเป็น
ไปขัวเนาะ
ลูกชายเออหัวแก้วหัวแหวนของพอเลิศเท่านี่แหละเนาะเออถือว่าเพิ่นก็ได้เออปิดปัวหรือว่ายาพื้นเมืองเออยาหลวง
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องพบกันใหม่อีกคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงหมดสุหมองสุบอน
เออหรือการต่างๆพี่น้องเฮาเนาะเออถือว่ากระสุดความสามารถนั่นแหละเนาะ
บายดี
เออหรือว่าทางญาติพี่น้อง